สวัสดีค่ะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ กับโปรโมชั่น ฟอร์ด by เนนะคะ วันนี้เนมีรถ Everest สวยๆนะคะ เป็น Ford Everest รุ่น Titanium Plus นะคะ คันนี้นะคะเป็นสี Deep CrystalBlue นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,609,000 บาทนะคะ พร้อมกับชุดแต่ง Victor ค่ะ แล้วก็ไฟหน้าแบบ Mustang นะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะเนแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะก็ทำการจัดทรงใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบเดิมนะคะ แต่เราใส่เป็นชุด Victor นะคะ ซึ่งชุด Victor ตรงนี้เราใส่เป็นชุดสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งก็เป็นสี Deep CrystalBlue นั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่ครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับไฟหน้าแบบ Mustang ซึ่งก็มี 3 ขีดนะคะ ตรงนี้เป็นงานผ่าโคมจากด้านในนะคะ เราใส่ 3 ขีดให้แบบนี้นะคะ แบบ Mustang แบบนี้ พร้อมกับไฟวิ่งเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ แสงตรงนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยว ในส่วนของด้าน ไฟตรงนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นไฟแบบ Bi LED นั่นเองค่ะ เราก็ทำเพิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นวงแหวนนะคะ วงแหวนเราจะเป็นวงแหวนแบบ LED นะคะ ไฟจะออกเป็นแสงสีขาวๆอมฟ้าๆนะคะ ซึ่งก็จะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถคันนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะและด้านบนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น ค่ะตัวอักษร Everest นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ซึ่งก็มาจากโรงงานนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ คันนี้นะคะ ด้านข้างเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น คิ้วนะคะ คิ้วล้อก็จะเป็นคิ้วล้อที่มาพร้อมกับชุด Victor นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบเรียบนะคะ ขนาดประมาณ 3 นิ้วค่ะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคันนี้ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมนะคะ แต่ทำการ เป็นพ่นสีนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้ดูรถให้รถดูดุยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับใส่ยางนะคะ ค่ะ อันนี้ยางนะคะของเรานะคะ จะเป็นยาง Fuel นะคะ ซึ่งจะเป็นซีรีส์ยาง 27555R20 นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็ก ล้อแม็กของเราก็จะเป็นล้อแม็กล้อเดิมนะคะ ซึ่งทำการทำสีนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้รถดูดุขึ้นนะคะ เราเน้นที่ยางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยาง all terrain นะคะ ซึ่งจะเป็นยางที่ลุยได้ทุกสภาพถนนนะคะ ตรงนี้นะคะ เสียงไม่ดังนะคะ เป็นการ รีดน้ำได้ดีนะคะ เสียงเงียบนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดครอบของชุดแต่งนะคะ ก็จะเป็นครอบต่างๆ จะเป็นออกสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบแก้มข้าง ครอบกระจกข้าง แล้วก็ในส่วนของเบ้ารองกับ ครอบมือจับนะคะ ฝาถังน้ำมันก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้นะคะจะเป็นฟิล์มนะคะ ขนาด 60% รอบคันนะคะ เป็นฟิล์ม AA เซรามิกนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นคิ้วกันศาสตร์ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ เราด้านบนนะคะ หลังคานี้เรา wrap หลังคานะคะ wrap หลังคาเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูเท่มากขึ้นนะคะ แล้วเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ไฮไลท์นะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟท้ายนะคะ ไฟท้าย GLC เป็นโคมแดงค่ะ ซึ่งเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็นไฟวิ่งแบบนี้นะคะ เพื่อให้รถดูเด่นขึ้น แล้วก็ดูสวยดูหล่อมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ชุด Victor นะคะ อันนี้จะเป็น ด้านหลังจะเป็นปลายท่อคู่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นงานครอบนะคะ ตรงนี้ คันนี้เนี่ยเราทำการ เคลือบแก้วแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของ แรปฟิล์มใสนะคะ เพื่อให้ ดูแลรักษารถนะคะ เพื่อให้รถเนี่ยให้สีรถ ดูฉ่ำดูวาวดูเงาตลอดนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เราทำการ ติดฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มใสนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ เพื่อเกิดเป็นการบำรุงแล้วก็บำรุงสีรถ แล้วก็ถนอมในส่วนของให้ความเงานะคะ เงามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นครอบ อันนี้จะเป็นคาดท้ายค่ะ คาดท้ายเอเวอเรสต์อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ก็จะมีไฟนะคะ เวลาเราเบรกหรือเวลาเราถอยหลังนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านในให้ชมกันนะคะ ข้างในนะคะก็เป็น7ที่นั่งนะคะ มาพร้อมกับ พรมค่ะ พรมเป็นพรม 5D นะคะ พรม 5D ชุดนี้จะเป็นสีดำนะคะ เดินด้ายสีฟ้านะคะ ซึ่งก็จะทำให้รถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับเบาะนะคะ แถวที่3ก็เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ค่ะ เวลาใช้งานก็กดง่ายๆนะคะ เบาะก็จะพับไปให้ อันนี้เรากดไม่ได้เพราะว่าด้านในเราบรรทุกของไว้คืนลูกค้าอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็เป็น7ที่นั่งนะคะ นั่งได้แล้วก็บรรทุกสัมภาระได้นะคะ สูงสุดถึง900กิโลนั่นเองค่ะ อันนี้สิ่งที่ลูกค้าเห็นก็คือเป็นเขาเรียกว่า ไอ้ กล้องบันทึกหน้ารถนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการบันทึกหลังบันทึกด้านหลังนะคะ ก็จะต้องเดินกล้องมาจากด้านหน้านะคะ เพื่อให้ทำการบันทึกจากด้านหน้านู้นนะคะ ตรงนี้ ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายแบบ hands-free นะคะ เวลากุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะ รัศมีไม่เกิน 50 เซนนะคะ ก็ใช้เท้านะคะ เตะเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ ดึงกลับแบบนี้นะคะ ฝาท้ายก็จะปิดให้อัตโนมัตินะคะ แต่อันนี้กุญแจไม่ได้อยู่กับเนนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะสาธิตให้ดูได้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูรอบๆคันแล้ว เดี๋ยวนี้ขออนุญาตพาดูข้างในนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ คู่หน้านะคะ มาพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ เป็นไฟหน้าแบบไฮบีมก็คือสามารถเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติเวลาขับทางไกลนั่นเองค่ะ แล้วก็พร้อมกับในส่วนของจอ 8 นิ้วพร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ แล้วก็เป็นกล้องมองหลังพร้อมกับ Navigator นะคะ อันนี้นะคะก็ติดตั้งเป็น Wireless Charger นะคะให้นะคะสำหรับคุณลูกค้าสำหรับ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ชุดนี้เราติดตั้งของ Ford นะคะ เป็นการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็น ลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ สะดวกสบายเพียงแค่วางโทรศัพท์ไปก็ชาร์จแบตได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ คันนี้ก็เป็นตัว Titanium Plus นะคะ ก็จะมี Panoramic Moonroof นะคะ นี่ค่ะ ด้านบน โอเค สวยมากๆ แล้วก็นั่งสบายนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 180 แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดนะคะ ตรงนี้นะคะ พร้อมการรับประกันทั้งหมด 10 ปีหรือ 150,000 กิโลนั่นเองค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่รับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้มีคลิปสวยๆเนี่ยเนจะได้มา ลงให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ แคมเปญต่างๆ ก็สามารถทักเนได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าลูกค้าเนตอบช้าก็ลูกค้ากดโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เนก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ